เฮ้อ ดูเหมือนว่าผู้ฝึกยุทธวิถีมารจะมีอารมณ์เช่นนี้กันหมด ล้วนชื่นชอบการทารุณกรรมเช่นนี้ ฮึฮึฮึ นี่เรียกว่าการแสดงพลังที่แท้จริงอย่างไรเล่า ไม่เช่นนั้นคนที่สู้กันเต็มกำลังแต่ก็ยังสูสีจะไปทารุณใครได้ ถูกต้อง ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ที่ฝีมือต่างกันอย่างมากเท่านั้น ถึงจะมีฉากอัปยศเช่นนี้เกิดขึ้นได้ บางทีเจ้าเด็กจั่วฟานนั่นคงกำลังบอกทุกคนอยู่ว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใด อย่าได้คิดยุ่งกับพวกเขาดีกว่า แล้วเจ้ายังจะคิดขวางเขาอยู่หรือ เมื่อได้พบคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเพียงนี้ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะขอแค่ได้ประลองสักครั้ง ข้ายอมไร้สิ่งค้างคาใจ รู้ทั้งรู้ว่าไม่อาจฝืนชะตา แต่ในฐานะผู้ฝึกยุทธ์การท้าทายฝืนสวรรค์ย่อมเป็นสิ่งที่พวกเราพึงกระทำ หากวันนี้ข้าหวาดกลัวต่อศัตรูที่แข็งแกร่ง แล้วหนทางฝึกยุทธ์ของข้าในภายหน้าจะดำเนินไปอย่างไรเล่า ดูเหมือนว่าครั้งนี้ข้าคงต้องคืนคำเสียแล้ว เจ้าไม่ดูแล้วรึ ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ไร้รสชาติ ที่นี่คงเป็นจุดอับของค่ายกลป้องกันนั่นสินะ อยู่ทางนั้น ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ที่นี่คือเหมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แห่งซีโจว นึกไม่ถึงเลยว่าจะถูกค่ายกลป้องกันซ่อนเอาไว้ ไม่เสียแรงที่ข้าแสร้งจัดฉากเกมแมวจับหนูเพื่อลวงสายตาทุกคนไปทางอื่น จากที่เฉียอู๋เย่ว์บอก เหมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของทวีปทั้งห้าจะขุดเจาะได้เพียงรอบนอกเท่านั้น เหมืองส่วนใหญ่จะถูกค่ายกลป้องกันอยู่ คาดว่าคงเป็นฝีมือของยอดฝีมือในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่นอกจากผู้สละชีพมาเกิดในดินแดนมนุษย์อย่างข้าแล้ว ยังมียอดฝีมือใดเล่าที่ตกมาอยู่ในแห่งนี้ ประตูแดนศักดิ์สิทธิ์กับแดนมนุษย์ถูกปิดอย่างหนาแน่น แม้แต่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเปิดไม่ได้ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย แล้ว คงจะเกี่ยวข้องกับอสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าสินะ ตอนนั้นคุณเผิงให้ข้าตามหาที่อยู่ของอสูรศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ซ้ำยังให้ทิ้งเสี่ยวซานไว้เป็นตัวประกัน ที่นี่น่าจะมีเบาะแสบางอย่าง สมกับเป็นสถานที่สำคัญอย่างเหมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ในรัศมี100 เมตรก็มีค่ายกลตรวจตรากว่า10ค่ายแล้ว อีกทั้งรูปแบบการวางค่ายกลก็แนบเนียนยิ่งนัก แต่ช่างน่าเสียดายที่พวกเจ้าได้พบข้า หากว่าด้วยเรื่องค่ายกลข้าคือบรรพจารย์ของพวกเจ้า <laughs> นี่มันหินศักดิ์สิทธิ์ที่ควบแน่นแล้ว แต่เหมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปหากไม่ได้เกิดจากมหาค่ายกลแห่งฟ้าดิน ย่อมไม่อาจก่อกำเนิดผลึกวิญญาณที่เข้มข้นถึงเพียงนี้ ข้าอยากรู้ยิ่งนักว่ายอดฝีมือผู้นั้นคือเทพจากแห่งหนใดกันแน่ และจัดวางค่ายกลใดเพื่อปกป้องเหมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มีความเคลื่อนไหว นั่นมัน ศาสตราศักดิ์สิทธิ์ และดูแล้วคงเป็นศาสตราศักดิ์สิทธิ์ขั้นหกที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ข้าเป็นผู้นำแปดจักรพรรดิยังสร้างได้เพียงศาสตราศักดิ์สิทธิ์ขั้นสามเท่านั้น นึกไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าจะได้พบมันในแดนมนุษย์กระจ้อยร่อยนี้ ช่างเป็นดังฝันของข้าในชาติก่อนและชาตินี้เลย การประชุมมังกรคู่ครั้งนี้ไม่ได้มาสูญเปล่าจริงๆ สวัสดี ข้ารู้ว่าศาสตราศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีวิญญาณ เจ้าย่อมเข้าใจข้าเป็นแน่ เจ้าดูสิ ที่นี่ช่างมืดมนชื้นแฉะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน เจ้าอยู่ที่นี่ไม่เบื่อหรือไร อยากออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้างหรือไม่ อย่าเพิ่งร้อนใจไป ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย และไม่ได้คิดจะครอบครองเจ้า ข้ารู้ว่าศาสตราศักดิ์สิทธิ์ต้องอาศัยพลังจากหินศักดิ์สิทธิ์มาหล่อเลี้ยง แต่ข้าเองก็มีหินศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่น้อย ดูสิ ข้าไม่ได้พูดลอยๆ เจ้าอยู่ในแหวนของข้าก็ดูดซับพลังได้เช่นกัน สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนกันก็คือ เจ้ายังออกมายืดเส้นยืดสายได้ตามใจอยาก ดีจะตาย ดังนั้นอยากจะมาดูในแหวนของข้าหรือไม่ หากไม่พอในเจ้าก็ออกมาได้ตามใจอยาก เจ้าเป็นถึงศาสตราศักดิ์สิทธิ์ข้าย่อมกักขังเจ้าไว้ไม่ได้อยู่แล้ว เอ๋ แขนกิเลนทะยานฟ้าบาดเจ็บรึ เป็นไปได้ยังไงกัน